สรุปข่าวพิชิตโควิด สิบเก้า รายวัน ผู้ติดเชื้อเพิ่ม สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด ราย รวมผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ราย เสียชีวิตเพิ่ม สามสิบหก ราย ไทยอันดับที่ แปดสิบ ของโลก รัฐสภาพรรคภูมิใจไทยขอบคุณกระทรวงมหาดไทยให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเบิกงบซื้อวัคซีนทางเลือกได้ทำเนียบรัฐบาลรัฐบาลสนับสนุนงบ สองพันแปดร้อยห้า ล้านบาทวิจัยและพัฒนาวัคซีนส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางการวิจัยพัฒนาและผลิตวัคซีนของภูมิภาค แบ่งเป็น หนึ่ง บริษัทไบโอเน็ตเอเชียจำกัด หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท สอง สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สองร้อย ล้านบาท สาม บริษัทใบยาโฟโตฟาร์มจำกัด หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท สี่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ห้า องค์การเภสัชกรรม หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดแปด ล้านบาท หก บริษัทองค์การเภสัชกรรมเมริเออร์ชีววัตถุจำกัด แปดสิบเอ็ดจุดแปดแปด ล้านบาท สถาบันวัคซีนแห่งชาติมอบทุน เก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์สาม ล้านบาทแก่โรคอุบัติใหม่ หนึ่ง ศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สามร้อยหกสิบห้า ล้านบาท สอง บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด ห้าร้อยเก้าสิบหกจุดสองสี่ ล้านบาท สาม ศูนย์วิจัยไพรเวทแห่งชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สามสิบสามจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ไม่ใช่ให้เปล่าเมื่อวิจัยเสร็จต้องมอบให้แก่รัฐบาลไทยมูลค่าเท่ากับทุนที่ได้รับทำเนียบรัฐบาลเปิดตัวเลขงบสู้โควิด หนึ่งแสนกว่าล้านจ่ายไปแล้ว แปดจุดเจ็ด หมื่นล้านเหลือสำรองอีก สามหมื่น ล้าน กระทรวงสาธารณสุขเซ็นสัญญาซื้อไฟเซอร์ยืนยัน เจ็ด มิถุนายนวัคซีนพร้อมสิ้นเดือนฉีดครบ สิบ ล้านโดส กรมควบคุมโรคประกาศ ยี่สิบเอ็ด หน่วยฉีดวัคซีนนอกสถานที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ตรวจเช็คด่วนฝ่ายความมั่นคงคุมเข้มการเคลื่อนย้ายแรงงานและเตรียมพร้อม สี่สิบหก จุดกระจายวัคซีนให้ประชาชน กระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ใช้เวทีประชุมรัฐมนตรีการค้าเอเปกกับภาคเอกชนโชว์ หก มาตรการแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า กทมเช้าวันนี้วัคซีนซิโนแวคถึงไทยอีก ห้าแสน โดส สบค สามห้างสรรพสินค้าชื่อดังเขตปทุมวันย่านสยามสแควร์พบผู้ติดเชื้อรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนโยนกทมแถลงเกรงซ้ำรอยลาดพร้าว หกสิบเก้า เครือข่ายองค์กรวิชาชีพการแพทย์แผนไทยวอนรัฐบาลเปิดโอกาสราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ย้ำยังไม่เปิดจองยังไม่เรียกเก็บเงินฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเรียกเมื่อไรจะบอก ภาคกลางสาธารณสุขสมุทรปราการเตือนงดกินน้ำแข็งหลังพบคลัสเตอร์โรงงานน้ำแข็งแปดสิบหกรายหวั่นเชื้อปนเปื้อนประจวบคีรีขันธ์หัวหินวุ่นไม่เลิกพบคลัสเตอร์ใหม่โรงงานแปรรูปไก่สดติดเชื้อโควิดแล้วสามสิบห้ารายปทุมธานีดอกเตอร์วิรศักดิ์หาดดานายกอบตคลองสามนำทองคำหนึ่งสลึงมอบผู้โชคดีลงทะเบียนฉีดวัคซีนลพบุรีเตรียมเปิดใช้โรงพยาบาลสนามสัปดาห์หน้า ภาคอีสานเลยนายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่ายกเลิกใบนัดฉีดวัคซีนโควิดทั้งจังหวัดเหตุได้รับจัดสรรมาน้อยภาคเหนือเชียงใหม่นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าประกาศชัดจองผ่านหมอพร้อมคิวมิถุนายนได้ฉีดทุกคนภาคใต้ภูเก็ตอะไรหมอใจบุญรักษาคนยากไร้ฟรีนายแพทย์ประยูร ภคเมฆานนท์เสียชีวิตติดเชื้อนานนับเดือนภูเก็ตสบสเห็นชอบเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มหนึ่งกรกฎาคมนี้ สุราษฎร์ธานีนายวิทยวุฒิจินโตผู้ว่าผู้ติดเชื้อลดเตรียมเปิดสนามกีฬาตลาดนัดเสริมความงามนวดแผนไทยสปากวดวิชาปัตตานีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เตรียมพื้นที่ฉีดวัคซีนเจ็ดมิถุนายนนี้รองรับ หนึ่งพัน ถึง สองพัน คนต่อวัน ต่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์หากไม่มีวัคซีนเข้ามาในโครงการโควิดจะไม่ต่างอะไรไปกับโครงการที่ล้มเหลวจีน ซี อี โอ ซิโนแวคปักกิ่งอนุมัติวัคซีนฉีดในกลุ่ม สามถึงสิบห้า ปีได้แล้วสิงคโปร์ยกเลิกแข่งรถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลกฟอร์มูล่าวัน สองปีซ้อนร้องขอวัคซีนซีโนแวคเป็นทางเลือกสถานทูตสหรัฐเปิดเอกสารข้อเท็จจริงสนับสนุนไทยสู้โควิดช่วยผ่านไปแล้ว เก้าร้อยสามสิบ ล้านบาทผ่านโครงการโควิด สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน